ญาญ่า อุรัสยาใส่ซีทรูทะลุถึงด้านใน หุ่นเป๊ะมาก ณเดชน์รีบคอมเมนต์แต่ไม่ทันแล้ว ทำเอาอินสตาแกรมร้อนแรงอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ สำหรับนางเอกสาวญาญ่า อุรัสยา เสปอร์บันด์ หลังจากได้แพ็คกระเป๋าไปพักผ่อนชิลๆกับแก๊งเพื่อนสาวที่ทะเล โดยญาญ่า อุรัสยานั้นได้โพสต์รูปที่เห็นแล้วต้องร้องว้าวเลยล่ะค่ะ เมื่อเจ้าตัวสวมใส่เดรสซีทรูที่เห็นทะลุถึงด้านใน ซึ่งมีบิกินี่ตัวจิ๋วสีดำขับผิวขาวผ่อง เผยให้เห็นถึงทรวดทรงองค์เอวที่เป๊ะและสวยสุดๆ นอกจากแฟนๆจะเข้ามากระหน่ำไลค์และชื่นชมในความแซ่บของญาญ่ากันอย่างรัวๆแล้ว ทางด้านคู่หมั้นอย่างณเดชน์ คูกิมิยะนั้นก็รีบเข้ามาคอมเมนต์เช่นเดียวกันว่าไม่ให้ แต่ดูเหมือนว่าจะห้ามช้าเกินไปเกือบห้าชั่วโมง จนหลายคนนั้นอดที่จะแซวไม่ได้จริงๆ ไม่ทันแล้ว มีคนหวงหนึ่งอัตรา มารายงานตัวแล้วคนหวงแฟนอีอี บอกช้าไปห้าชั่วโมงพอเอ้ย พึ่งฟื้นเป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ